14 ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ ช่องที่ 1 หมายเลข 14067 เด็กหญิงหทัยทิพย์ ขออนุญาตนะครับขออภัยนะครับเด็กหญิงฤทัยทิพย์นวลขาวเทศบาลเมืองทุ่งสง ช่องที่ 2 หมายเลข 14221 เด็กหญิงนิชาดา วรกัจ กิจาธรกรุงเทพมหานคร ช่องที่ 3 หมายเลข 14159 เด็กหญิงเบญญทิพย์เนตรรักษ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ช่องที่ 4 หมายเลข 14109 เด็กหญิงสุภานันท์มีปิ่นเทศบาลนครนครปฐม ช่องที่ 5 หมายเลข 14188 เด็กหญิงสศิวิมลร่มเย็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ช่องที่ 6 หมายเลข 14145 เด็กหญิง ฉัตรธิกาเครือเมฆองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ช่องที่ 7 หมายเลข 14008 เด็กหญิงคณิษฐามีศรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และช่องที่ 8 หมายเลข 14205 เด็กหญิงกำไลเมธีเทศบาลเมืองศรีราชา เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอฟังผลอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง